ฮัลโหลครับ
เย้ในที่สุด
ได้ยินไหมได้ยินผมปะ พี่มิมได้ยินผมปะ
ฮะได้ยิน
ได้ยิน โอเค
ได้ยินเขาปะ
ได้ยินครับ ก่อนผมไปอยู่เวร
ได้ เรียกไตเติ้ลมาเร็ว นายสองคนไม่งั้นอะ
ได้
เกมนี่แป๊บ
แล้วเล่นได้ไหมเนี่ยแรงนี่แรงอะไรอ่ะ
โหแป๊บนึงนะ เลทอะไรนั่นอะ หนึ่ง
พี่พิมพ์
หึ โฮจิมินห์ใช่ไหม
ไป ไป เอาเลยไหม กดเลย
อะไรก็ได้
กดได้ไหมอะแรงเราอะ
เออ พี่ยกให้นายเป็นหัวตี้น่ะ
อ้าว พี่พิมพ์กดก็ได้นะจริงๆแล้วผมให้พี่พิมพ์เป็นหัวแล้วกันนะ
แรงจริงอะ
ไม่แรงได้ไหมไม่ได้ก็เล่นธรรมดาก็ได้
เลดไหม
ได้ เราไปเล่นแรงได้ด้วยเหรอแรงเราสองคนอะ
เดี๋ยวนาย ไม่รู้อะ ได้แต่มันจะ คะแนนได้ไม่เยอะปะ แพทกับไดมอนด์อะ
เล่นตัวอะไรดีครับ
Right, Cheliway.
เอาใหม่แล้วกันนะครับ
My crew is coming through.
อันนี้คือ stream เหรอ
เออลองดูว่ามันกระตุกไหม สวัสดีคนดูยังพี่พิมพ์สวัสดีคนดู
เฮ้ย ทักทายคนดู
ทักทายคนดู0 คน วันนี้พี่พิมพ์จะมาพาผมไปสอนการเล่นเกโกะเกโกะ
อันติมัน แปลกๆเนาะ
มันโกงดี
แต่ skill มันโกงอะ
ไม่รู้แหลกมากหรือเปล่าอาจจะเล่นไม่ไหว
3070ต้องเข้าละ
โอ้ยไม่มีตังค์พี่พิมพ์ซื้อไว้เท่าไหร่นะประกอบอะ
38มั้ง
38นี่คือสเปค GTX 30
ไม่ใช่รวมทั้งหมดเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าการ์ดจอเท่าไหร่
If I must live in this nightmare,
เพราะมันรวมไปในเซตอะ
my enemies might as well join me.
แล้ว พี่พิมพ์ซื้อการ์ด จอเท่าไหร่การ์ดจออะไร
Gotta go.
3070 Ti
แล้ว CPU อ่ะ
Go, go, go!
เป็น AMD
อ๋อ Ryzen เหรอ
ใช่
Ryzen อะไร
ห้ามั้ง
จริงๆราคาเนี้ยเขาผมเห็นของ iHAVECPU อ่ะ ไม่แพง
เอ่อ แต่ประกอบไม่ดีเท่า I have
ใครประกอบไม่ดีเท่า iHAVE
Banana อะ เริ่มแล้ววะ โดนด่าละ
Right there.
A พี่ A
Enemy kill.
Spike planted. Last player standing.
Yikes.
ผมว่าจะมานั่งแบบ
Stream
I got your backs.
Go, go, go.
Just from the front.